ไหนบ้าง
เอาจริงๆนะครับ อันนี้มันอาจจะเอ่อดูเขาเรียกว่าอะไร ดูไม่ค่อยถ่อมตัวนิดหนึ่ง แต่ผมรู้สึกว่า ผมนี่เหมาะจริงๆกับ Red Bull นะครับ
แม่ก็ว่า
เป็นผลิตภัณฑ์สิ่งหนึ่งที่ผมแบบผมต้องผมต้องมีมันในมือแบบเวลาผมก่อนขึ้นเวทีแบบว่าแบบหลายปีมากๆแล้วครับผมเพราะว่าคืออ่าคือผมจะเป็นคนแบบว่าไม่กินกาแฟไม่กินอะไรเลยครับผมแล้วเวลาผมต้องการ
ค่ะ
energy จริงๆเนี่ยผมก็จะกิน Red Bull ครับซึ่งพอได้มาเป็น Red Bull Soda แล้วเนี่ยก็ดีครับก็กินโซดาซ่าขึ้นไปยิ่งกว่านี้อีกครับผมผมก็จะกินก่อนขึ้นเวทีตลอดนะครับผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เอ่อผมว่าความซ่ากับความแบบว่ากล้าท้าทายกับที่อยากจะ challenge แบบว่าสิ่งใหม่ๆของผมเนี่ยมันเข้ากับ Red Bull มากๆจริงๆก็ต้องขอบคุณครับที่เลือกคนถูกต้องมากๆเลยนะครับ
ถ้าเห็นด้วยช่วยช่วยกันตบมือให้กับคนล่าสุดค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี่คือพรีเซนเตอร์ของ Red Bull Thailand ซึ่งเหมาะจริงๆในความซ่าความสดชื่นความกล้าที่จะท้าทายตัวเองไปเรื่อยๆ
ครับผม
ในที่นี้มี